ครับ แกงเผ็ดหมูสามชั้น อืม วันนี้ก็ มากินข้าวกันเหมือนเดิมนะฮะ แกงเผ็ดหมูสามชั้นไม่ได้ไม่ได้ทำมานานเหมือนกันนะ สามสี่วัน <laughs> ช่วงนี้กินบ่อยพอดีมีเครื่องมีพริกแกงอยู่ซื้อมา จากต่างจังหวัดเจ้าเด็ด เก็บไว้นานไม่ได้ต้องรีบทำ ยิงใส่ช่องฟรีซไว้ก็ได้ครับ แต่พอดีอันนี้มันเหลืออยู่นิดหน่อยนะ ก็เลยทำกินดีกว่า มา ขออนุญาตนะครับ มากินไงครับ ก็มีแกงหมูสามชั้นกินกับข้าวสวยร้อนๆนะ หุงใหม่ๆเลยนะฮะ ขอขออนุญาตพอดีเซ็ตกล้องไว้แล้ว ขี้เกียจขยกขึ้นไป แล้วก็อันนี้เป็น โหระพาปลูกเองครับเหลืออยู่ มีอยู่ไม่มากก็แต่ว่าทานได้แล้วมีใบแมงลักอยู่ ผมรู้สึกอยากกินกับโหระพามากกว่าใบแมงลักมีนะมีใบแมงลักมีผักไผ่มีพลูคาว ผักที่เป็นผักจิ้มนะไอ้กระเจี๊ยบเขียวยังโตไม่ทันอยากจะให้โตนิดนิดนึงมีหน่อไม้ไผ่เลี้ยงก็เก็บไว้อยู่แล้วก็ชะอมชะอมเดี๋ยวถ้าคงต้องไปแต่งกิ่งหน่อยตอนนี้มัน เริ่มแก่ครับทิ้งไว้ช่วงไว้สักพักหนึ่ง ก็เลยจากอ่อนๆกลายเป็นยอดแก่ไป มาครับมากินข้าวกัน เข้ากันมากเลยนะ ขออนุญาต เห็นไหมครับ กินกี่ทีก็อร่อย คนบอกว่าหมูสามชั้นที่ทำกับอะไรก็อร่อย ก็จริงเนาะ จากที่ทำกับข้าวกินเองก็ เริ่มจ่ายตลาด หมูสามชั้นนี่ทานไม่ถูกเลยนะ พอกับพวก ส่วนพิเศษ อืม แต่ก็กินบ่อยมากไม่ได้ครับ อันดอครับ อืม วันนี้ก็วันพุธนะครับ จากเขาเดิม กรกฎาคมแล้วยัง มีปิดเมืองกันอยู่ ไม่ล็อกดาวน์ จะมีการควบคุมเข้ม อืม อ่า ผมก็พา อะไรฮะสงสัยถ้าติดตามคลิปเป็นประจำเห็นว่าผมลดน้ำหนักอยู่ ก็ไม่ถึงกับมี ไม่ได้ทำเป็น cheat day เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าทุกวันเป็น cheat day อยู่แล้ว กินผักเยอะๆ ก็ cheat enjoy ครับ แต่ว่า กินหมูบ้าง กินข้าวบ้าง มันช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักจริงๆนะ อืมเขากินแต่ผักอย่างเดียวร่างกายมันเข้าโหมดหนีตายอ่ะ เออแล้วเนื้อก็อดอยากไม่มีอะไรจะกิน ก็เลยปรับสภาพในเรื่องของการเผาผลาญของระบบของร่างกายให้มัน <coughs> น้อยลง แต่ถ้าเกิดกินแป้งเข้าไปเนี่ยร่างกายก็จะปรับมาสมดุลกลับมาเป็นปกตินะในเรื่องของการเผาผลาญเมตาบอลิซึมนี่แหละ อืมมันก็จะทำให้ในเรื่องของการลดน้ำหนักนี่ดีขึ้น balance กันนะฮะจริงๆต้องขาดในเรื่องของการออกกำลังกาย แต่ว่าผม มาสายนี้แล้ว <laughs> เอาที่สุดแล้วกันออกกำลังกายก็ออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับ อุ้มลูก <laughs> วิ่งเล่น ก็กินบ้างครับ สองสามวันกินแป้งสักมื้อหนึ่ง อย่างเนี้ยสองสามวัน อ่ะ อืม ดอครับ <coughs> ยังมี ถั่ว เออไม่ใช่มะเขือพวง นี่มีมะเขือพวงมะเขือเปราะมะเขือม่วงครบ แต่ว่าออกมาบ้างเป็นช่วงบ้าง ช่วงฟื้นฟูบ้างตัดแต่งกิ่ง อืม อืม แบบก็ไม่ได้คนไทย หมู อ่า กรูดปลูกเองครับ อืม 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 คำ จะบอกว่าคำสุดท้ายก็ยังเต็มปากอยู่ คำสุดท้าย โอเคครับ อร่อยมาก enjoy ครับ ไม่ได้กินมาหลายวัน อิ่มตอนนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ กด love อะไรให้ด้วยแล้วกันนะฮะ ก็ได้ทุกช่องทางนะครับ Variety Travel เอ่อ เมนูสู้โควิดครับ อ่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อ่ะ สำหรับ ท่านที่สงสัยนะครับว่ามีเสียงอะไร แอะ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 อยู่ <laughs> ขออนุญาต อึ๊บ แอะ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  สวัสดีกันค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วครับ อึ๊บ ขอทางหน่อยค่ะ